สูตรไรแดงน้ำเขียวสูตร full option บูมกระจัดกระจายเต็มบ่อ สูตรนี้เป็นสูตรที่ 2 นะครับ เป็นสูตรที่แบบมันใช้ของเยอะกว่าสูตรแรกครับที่ให้ไป ดูว่าใส่อะไรบ้างกับอ่าง 200 ลิตรใบนี้ ขั้นตอนแรกใส่ไปเลยครับปูนขาว 1 ช้อน ตามด้วยปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ 4 ช้อน จะใช้ 15 15 15 หรือ 16 16 16 ก็ได้ ต่อไปก็ใช้อาหารปลาดุกนะครับ จะใช้เม็ดเล็กเม็ดใหญ่แล้วแต่คุณเลยครับ เอาที่หาได้ 4 ช้อนใส่เข้าไป เสร็จแล้วต่อมาสีขาวๆคือปุ๋ยยูเรียครับ ใส่ลงไปเลย 2 ช้อน ต่อด้วยไอ้ซองเขียวๆนี้ก็คือปลาป่นนั่นเองครับ ใส่ไปเลยครับ 4 ช้อนทุกคน ใส่ปลาป่นลงไปแล้วตามด้วยรำข้าวรำละเอียด หรือใครหารำข้าวรำละเอียดไม่ได้ ก็ไปรำรอบต้นกล้วยหนึ่งรอบ ใส่ไปเลยรำละเอียด 4 ช้อน จากนั้นต่อด้วยกากน้ำตาล 1 ช้อนครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปได้เลยครับทุกคน สูตรนี้จะเป็นของใช้เยอะหน่อยนะครับ เติมน้ำลงไป น้ำที่ใช้เนี่ยก็น้ำประมาณ 1 ลิตรกว่าๆครับ ดีว่า 2 ลิตรอะกลมๆ พอเสร็จแล้วก็ใส่น้ำอามิลงไปครับ 3 ช้อน จากนั้นทุกคนก็เอามาคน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 เลคนเล แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ 1 คืน หลังจากผ่านไป 1 คืน ทุกคนก็เอามากรองแบบนี้เลยครับ เอาแต่น้ำนะครับ ไม่เอาเนื้อเอาอะไรไม่เอาสักอย่างหนึ่ง เอาแต่น้ำมัน แล้วก็ตัวเนื้อตัวอะไรเนี่ยทิ้งหมด เหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะว่ากันน้ำเน่านั่นเองครับทุกคน หรือว่าใครจะใส่ไปเลยในบ่อก็ได้ฮะ แล้วก็ค่อยมาตักขึ้น เพราะยังไงเราต้องกวนเช้าเย็นอยู่แล้ว เสร็จขั้นตอนนี้หลังจากที่เราใส่ของที่เราหมักไว้เสร็จแล้วครับ เราก็จะทำการใส่หัวเชื้อน้ำเขียวลงไปเลย หัวเชื้อน้ำเขียวจำไว้ว่า ถ้าใส่เยอะมันเขียวเร็ว ถังใบเนี่ย 200 ลิตร ผมจะใส่หัวเชื้อไปเนี่ยหมดลังโฟมเนี่ยประมาณ 15 ลิตรได้มั้งครับ ประมาณ 15-20 ลิตรแหละ หลังจากทุกคนใส่หัวเชื้อน้ำเขียวลงไปแล้ว ก็กวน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  คนให้มันเข้ากันครับ ให้ทุกคนกวนแบบนี้ทุกวันเช้าเย็น จากนั้นก็รอ 4-7 วันเป็นอันจบเรียบร้อย แล้วท่านก็ไปหาไรแดงมาปล่อยเลย อ่างใบใหญ่ๆนะครับ ปล่อยไปเลยครับ 4 ช้อน 5 ช้อน ปล่อยไปเลย ยิ่งปล่อยเยอะยิ่งบูมเร็ว โอเค มาแจกให้แล้วประมาณนี้ ฝากกดติดตามไว้ด้วย hatyaimollyfish สวัสดีครับ